สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอย ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ อ่าสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะ ถ้า อ่ายังไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจนะคะ พี่พี่จ๋าดูก่อนก็ได้นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เวลาแอดลงคลิปเนาะ อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อ่าก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สองกันนะคะ อ่าซึ่งวันที่สองแอดก็ให้เด่นไปที่ ห้า เก้า สอง นะคะ วิ่งรูดที่ห้าเนาะ อ่าในรอบเฉพาะกิจนะคะ เก้าแปดศูนย์ ล่าง สองสาม นะคะ พี่ๆจ๋า อ่าเก้ามาหลักร้อยเนาะสองมา ถ้าใครนำสองไปเป็นแนวทางก็จะได้ อ่าสองสาม นะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์ ล่าง หนึ่งห้า นะคะ อ่าบนแอดหลุดไปเนาะ หนึ่งห้า วิ่งรูดที่ห้านะคะ อ่าเด่นที่ห้า วิ่งรูดที่ห้า แอดมี ห้าหนึ่ง นะคะ มาในตัวกลับเนาะ อ่ามาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่ามีใครได้กลับไหมเนาะพี่พีจ๋า ในรอบปกตินะคะ ห้าเจ็ดเจ็ด ห้ามาหลักร้อยนะคะ พี่พีจ๋าเสียดายมากๆเลย น่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดห้า ให้หน่อยเนาะ เจ็ดห้าเจ็ด ก็ได้นะคะ อ่าส่วนล่าง สามสาม แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบ วี ไอ พี เก้าเก้าสาม ล่าง หนึ่งแปด เด่นที่เก้ามานะคะ ถ้าใครนำเก้าไปเป็นแนวทางก็จะได้ เก้าสาม เนาะ อ่า อันนี้ก็มาหลักร้อย ตัวเด่นแอดมาหมดนะคะ ส่วนรูดก็มาคู่เดียวนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้มาตัวเน้นแล้วก็เป็นตัวกลับนะคะ ในพิเศษล่างนะคะ วันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อย่างน้อยต้องมาสักสองคู่นะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกแล้วกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่สามนะคะ ส่วนแนวทางเลขทูปก็มาเฉพาะ สอง สาม เนาะ มาคู่เดียวในรอบเฉพาะกิจนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่สามนะคะ วันที่สาม อ่ะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋าอ่าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะอ่าตัวเลขเนาะเกิดจากการคำนวณเข้าได้หลุดได้นะคะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะอ่าคำนวณไปตามสูตรเนาะได้ยังไงก็เหมือนเดิมนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะว่าวันนี้แอดมีตัวไหนมาบ้าง สำหรับตัวเด่นของแอดนะคะก็คือหก ห้า แล้วก็แปดนะคะอ่าแอดจะวิ่งรูดที่หกนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่หกถ้าใครไม่ชอบหกก็เหมือนเดิมเนาะนำห้ากับแปดไปพิจารณาดูนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่หกเนาะค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ หกก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเด้อพี่ๆจ๋าอ่าในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางนะคะ ชื่นชอบตัวไหนค่อยตามเนาะวันนี้หุ้นก็มาทั้งวันเลยนะคะสำหรับสายหุ้น มาทั้งวิ่งรูดทั้งเจาะเลยนะคะ อ่ะไปดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในหลักหก อ่ะแอดก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่งนี่หกหนึ่งนี่ถ้าไม่ชอบกลับเป็นเก้าหนึ่งเอาเด้อ หกสาม หกห้า หกสี่ แล้วก็หกเก้านะคะ อ่า หกแปดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะอ่ะทีนี้ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเปลี่ยนแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ